แม่แค่ฟังดูว่าโปรตีนซึ่งมีค่ากับร่างกายเนี่ยมันหายไปกับสายน้ำหายไปกับปัสสาวะของเราเนี่ยมันก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิน ห้า กรัมต่อเดซิลิตรแล้วบอกเลยครับว่าน่าเป็นห่วงครับ เพราะฉะนั้น สี่ ค่านี้นะครับ เอ เอส ที เอ เอส พี เอ แอล พี และอัลบูมินนะครับสำคัญมาก ๆ เลยคือเมื่อเวลาไปตรวจสุขภาพแล้ว ดูครับว่าค่าเหล่านี้เนี่ยมันเกินเกณฑ์ตามเพศตามอายุของเราหรือเปล่า เพราะถ้าใช่ต้องเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษนะครับคุณผู้ชม เพราะอย่าลืมว่าการที่เรารู้สาเหตุของการเจ็บป่วยนะครับรู้ว่าตับของเรามีปัญหาอะไรแต่เนิ่นๆเนี่ยโอกาสที่เราจะสามารถรักษาเพื่อฟื้นฟู ให้เขากลับมาทำงานได้ปกติเนี่ยมันก็จะสูงกว่าการละเลยและปล่อยให้เขาอาการบานปลายไปครับ ซึ่งคนที่ตับมีปัญหาเนี่ยในการรักษาคุณหมอก็จะจ่ายยาไม่เหมือนกันด้วยนะครับ อันนี้ที่ผมไปอ่านไปศึกษามาเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ตับมีปัญหาสืบเนื่องจากติดเชื้อไวรัส ก็จะต้องจ่ายยาที่เป็นแอนตี้ไวรัลก็ว่าไปฆ่าเชื้อไวรัสก็ว่ากันไปแต่